เอาพาไปที่ญี่ปุ่นหน่อยนะคะ ญี่ปุ่นออกมา confirm ค่ะว่าเจอคนติดเชื้อโควิดสายพันธุ์มิวนะสายพันธุ์มิวสองคนค่ะ
โอ้ ครับ ครับ
โอ้ สายพันธุ์อะไรอีกล่ะเนี่ย นี่เป็นสายพันธุ์ที่มาจากประเทศโคลัมเบียนะคะจากอเมริกาใต้
อืม ครับ
ซึ่งเขาเจอที่อเมริกาใต้ตั้งแต่เดือนมกราคม
อืม
ปรากฏว่าตอนนี้จ้าเอ๋มาเจอที่ญี่ปุ่นแล้ว สอง รายค่ะ เป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบ กับ ห้าสิบ อายุ สี่สิบ เนี่ยเดินทางมาจากสหรัฐเอมิเรตส์ แล้วก็ผู้หญิงอายุ ห้าสิบ เดินทางมาจากอังกฤษนะคะ สายพันธุ์มิว องค์การอนามัยโลกประกาศว่าเป็นเชื้อสายที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษสำหรับที่โคลัมเบีย
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนติดเชื้อโควิดที่นั่นมาจากสายพันธุ์นี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้พบแล้วสายพันธุ์นี้ในประมาณ สี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ
อืม
โอ้เดลต้ายังไม่จบเลยเนาะ
ครับ เขาบอกมิวนี้ติดได้เร็วกว่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมหรือเปล่าใช่ไหมเออ
ทีนี้ หรือเปล่าหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ชัดนะคะเดี๋ยวต้องรอดับเบิลยู
แต่ต้องระมัดระวังจริงๆอ่ะ
เอช โอ เนี่ยเขาออกมา
ครับ
ชี้แจงให้ชัดเจนก่อนนะว่าตกลงแล้วติดเร็วขึ้นกว่าเดลต้าไหม
อืม
แล้วก็วัคซีนที่ใช้ใช้กันอยู่เนี่ยไหวหรือเปล่าใช่ค่ะ
กันได้ขนาดไหนนะเออ
ส่วนสหรัฐอเมริกาตอนนี้ออกมายืนยันนะคะว่าเจอโควิด สิบเก้า ในกวางขาว เป็นครั้งแรกของโลกนะคะ
กวางหางขาวใช่ไหม เออเออ
ใช่ที่รัฐโอไฮโอค่ะแต่ว่าอาการติดเชื้อเนี่ยไม่รุนแรงนะคะ
ครับ อืม
ก่อนหน้านี้ก็จะมีสัตว์ต่างๆนะสุนัขแมวเสือสิงโตเอ่อหรือว่าจะเป็นกอริลลามิงคือส่วนใหญ่เนี่ยมันจะต้องอยู่ใกล้ชิดกับคนน่ะ
ครับ
ทีนี้ก็ไม่ทราบนะคะว่าแล้วกวางเนี่ยติดติดยังไง ติดจากกวางกันเอง
อืม
กวางอีกตัวไปติดจากคนหรือยังไงอันนี้ไม่รู้
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ